มาค่ะ พามากินยาละลายอันเสมหะ ยาละลายเสลดเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันนี้เหลืออยู่จักมื้อนี่เอ่ยก็ได้อันนี้ก็ เหลืออยู่สามมื้อค่ะอันนี้ เหลืออยู่สามมื้อแล้วก็อันยาฆ่าเชื้อแอนติไบโอติกานี่มันเหลืออยู่ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายค่ะ เอ้ยก็ต้องกินพันตอนนั้นพูดละค่ะบัดเอ้ยกินข้าวพุ่นละ เอ้ยจังกินน้ำแล้วก็ แล้วแล้วก็ต้องทาเบิ่งว่าอัน อาการเป็นสิเหลือเท่านั้นบ่ค่ะ ว่าการไอติดเชื้อของเอ้ยนะอัน เชื้ออันเอ้ยบดเอ้ยเอ้ยเสาแล้วเพราะแต่ว่ามันเอ้ยมันยังไออยู่แบบเนี้ยแอะแอะแอะสินี่ค่ะ แล้วมันมีเสลดอยู่มองนี้ก็พันก็เฮยานี่มา อันแล้วก็ยาฆ่าเชื้อก็มื้อนี้มื้อสุดท้ายก็ แล้วก็ต้องเบิ่งว่ามันช่วยได้อยู่บ่เนี่ยค่ะ มา มากินยาละลายเสมหะน้ำเอ้ย อันอันพูดแล้วเป็นไข้เป็นตะก็หายไวๆด้วยจ้ะเด้อเอาดูแลตัวเองบ่ค่ะ